2 1 ไปออกตัวไปเลยนะครับผมไป ไปรถแรงแรงแซงแซงโอ้โห นี่แซงมันเลยนะครับผม ยังไงโอ้โหมันคันมันนี้มาตามว่ะไปไปเรียบร้อยชนะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Duo Gaming คูณสองกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม GTA San Real Life กันอีกแล้วนะครับ พบกับเจ้าโจคนเดิม เพิ่มเติมก็คือมีลูกน้องแล้วนะครับผม ก็ mod เดิมก็จะเป็น skin เด็กช่างเนาะ ก็อันนี้ผมก็ลงนะครับเอาให้มันกลับมาคืน skin เดิมในเกมนะครับผม อันนี้ผมก็ลงใหม่ทั้ง3ตัวเลยนะครับผม ก็เพิ่มเติมก็คือมีรถคันใหม่เข้ามานะครับผม3ก็มีรถใหม่มานะครับ ผมไปก็มีอีกคันหนึ่งนะครับก็คันเขียวนะครับคือนินจา เป็นรุ่นคาวาซากินะครับผม ตัวรถสีเขียวเลยนะนี่มีท่อนะครับ คันนี้ก็เป็นสีเขียวนะ เป็นสีเขียวเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปทดสอบรถนะครับผม ก็คันนี้นะครับผม โอ้โหนะครับผมก็เสียงเกมไม่มีนะครับผม ไปออกตัวไปเลยนะครับ ก็วันนี้เราจะเอาคันนี้นั้นไปลองขับกันบ้างนะครับผม ไปยาวไปยาวไปนะครับผม ไปครับไปซิ่งกันหน่อยนะครับผม ก็รถบิ๊กไบค์ ถือว่าแรงจัดนะครับผม ก็บิ๊กไบค์โหดสุดแล้วนะครับผม ก็ตัวเกมนี้ผมก็แจกไปแล้วนะครับผม ก็สามารถไปโหลดกันได้นะครับผม ไปซิ่งกันหน่อยนะครับผมก็เจ้าโจตอนนี้ก็เป็นเด็กแว้นนะครับผม เป็นเด็กแว้นขับบิ๊กไบค์นะครับ ก็เจ้าโจยังไม่ขับรถบิ๊กไบค์เลยนะครับผม ก็วันคลิปนี้ก็มาขับบิ๊กไบค์เลยนะครับขับครั้งแรกเลยนะครับผม ก็เจ้าโจยัง เจ้าโจตอนนี้ก็ยังขับรถตอนนี้ก็สมัยก่อนเจ้าโจนะครับขับรถ มอเตอร์ไซค์ของเด็กแว้นนะครับ ยังไม่หัดขับยังไม่ขับขี่ยังไม่ขับบิ๊กไบค์นะครับวันนี้มาขับบิ๊กไบค์เลยนะครับผม ไปเดี๋ยววันนี้เราเอารถคันนี้ไปแข่งนะครับผม ก็มาดูซิว่ามันแข่งได้ไหมนะ ไป ขับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ เจอนะครับวันนี้เราไม่มักแผนที่นะครับผม ก็สนามแข่งเราจำได้นะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ไป โอ้ดูรถข้างหน้าสินะครับประตูมันเปิดเลย ไป ขับไปนะครับ ก็รถ มันแรงนะครับ ก็แต่ถ้าขับไกล มากนะครับขับแรงมากนะครับเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม ก็พากันระวังหน่อยนะครับผม เพราะว่ารถบิ๊กไบค์ล้ม ตายมันมาเยอะแล้วนะครับผม ก็ใครขับรถบิ๊กไบค์ไม่เป็นขับแรงพุ่ง นะครับตายเลย นะครับสำหรับเด็กมือใหม่ยังไม่หัดขับบิ๊กไบค์เลยนะครับ สำหรับคนที่หัดแล้วนะครับก็ขับระวังได้นะ เด็กน้อยยังไม่หัดบิ๊กไบค์ ก็อย่าหาทำนะครับ เอาละครับผม ก็ตอนนี้ก็ มาที่สนามแข่งแล้วนะครับผม ไปก็ไปแข่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่ว่ามันจะได้ที่หนึ่งไหมนะครับผม ไป 3 2 1ไปออกตัวไปเลยนะครับผมไป รถแรงแรงแซงแซงโอ้โห นี่แซงมันเลยนะครับผม ยังไงโอ้โหมันคันมันตีมาตามว่ะไปเรียบร้อยชนะ ก็รถมัน แรงนะครับผมรถยนต์มันแรงก็แซงได้นะครับผม คันนี้ก็วิ่งแรงอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวแข่งอีกรอบนึงนะครับผม ว่ามันจะเจอใครบ้างนะครับผม ไป โอ้เจอคันนี้นะครับผมไป โอ้โหคันนี้มันแซงไป แซงมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมไป มันแซงมันตามทันไม่ได้หรอเอามันตามทันไป เรียบร้อยชนะนะครับ ก็มันสู้มันไม่ไหวหรอกนะครับผม ก็ดีที่มีมอดคาบูทนะครับผม ก็ทำให้มันลดแรงนะครับผม ไป ก็เดี๋ยวเราจะกลับอู่แล้วนะครับผมกลับอู่ ช่างโจนะครับผมไป ก็ตอนนี้เจ้าโจก็เปิดอู่แล้วนะครับผมช่วงนี้ไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วนะครับผม อยู่ในเมืองแทบรถเยอะเลยนะครับผม เป็นรถติดส่วนใหญ่นะครับผม ก็เจ้าโจตอนนี้อยู่เป็นเมืองเล็กนะครับผมอยู่ตรงอื่นแล้วนะครับ ไปซิ่งกันหน่อยนะครับผม ก็ปัญหาเยอะนะครับผม สำหรับ AI มันขับรถชนกันนะครับผม ปัญหาเยอะเลยนะครับผม ไป งั้นกลับเลยนะครับ โอ้ยกล้อเลยนะครับผม ก็มาสามารถยกได้นะครับผม ไปซิ่งกันหน่อยนะครับผมนี่รถแรงอยู่นะ ก็เรา ชอบรถบิ๊กไบค์นะครับผมบิ๊กไบค์ มอไซค์ที่ราคาสูงที่สุดในโลกคือรถบิ๊กไบค์แหละนะครับราคาสูง นะครับผมน้องหนูคนไหนอยากได้รถบิ๊กไบค์นะครับผมเก็บตังค์หา นะครับแล้วก็ ลองหัดขับรถบิ๊กไบค์ดูนะครับผมสำหรับหนูอยากขับนะครับ ก็ เขาก็บอกไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องรถบิ๊กไบค์นะครับผม ก็ตอนนี้เจ้าโจก็ตอนนี้เป็นหนุ่มก็ขับได้เลยนะครับ เจ้าโจขับรถมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่ นู่นตอนเป็นเด็กแว้นเลยนะครับสมัยเด็กแว้นชัดๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่างนะครับผมช่างหัดขับรถนะครับผม ไป ยาวๆไปรถ ก็แรงอยู่นะครับผม นี่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ไปรถถือว่าแรงนะครับ แรงจริงเลยนะครับ ไป ก็ไปทางนี้นะครับผม ก็ผมเห็นนะครับผมได้ยินคลิปแล้วว่า เด็กขับบิ๊กไบค์ไปโรงเรียนก็มีนะครับผม เราได้ยินคลิปแล้วนะครับผม ไปก็เดี๋ยวเรากลับนะครับผม ไปตรงไปเลยนะครับผม ก็ผมสังเกตว่านะครับ เวลาตะวันเวลาเลขที่ในทิศในตะวันออกมันไม่ขยับนะครับเพราะว่าผมล็อกเวลาไว้ นะครับผม โอ้เอาอีกแล้วนะ ไม่พังหรอกนะครับผม ก่อรถไม่พังนะครับ คันนี้ก็เป็นมอดอยู่ดีนะครับผม รถไม่มีการพังเลย นะครับผม เอาละครับผมก็ตอนนี้มาถึง อู่ของเราแล้วนะครับผม อ่ะ ดับเครื่องรถยนต์ก่อนนะครับผม โอเคดับไปเลยนะครับอ่ะก็คลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ จะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับ พวกเราขอตัวลาไปก่อน เสียยัวเกม บ๊ายบาย